แม่ถอยมาแป๊บทำว่ายิง
ไม่ทัน
โอ้โหแม่
ไม่ทันเนี่ย
เจ๊งแล้ว เอาเข้ามาในนี้ได้ยังไง
ใช่
เฮ้ย
จริง
แม่อย่าตีมือชวน
สี่สี่สี่สามสี่สองอ่ะ
เรวัน
เออ
ถ้ากดเอ้าแม่อย่าชวนมองพี่
เอา
โอ้คือมันมีสินค้าอยู่สินค้าหนึ่ง ใช้แล้วเนี่ย จะไม่ตาย บอลถามแม่ว่าแม่จะซื้อหรือไม่ซื้อ สวัสดีครับผมบอลนะครับวันนี้ผมจะพาแม่ผมอะไปรู้จักกับเกม Dota ทู แม่ผมไม่เคยเล่นเลยดูซิว่าแม่ผมจะไหวไหมสำหรับมือใหม่เนี่ยจะได้รู้ไงว่าเกมนี้มันเหมาะสำหรับมือใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลุยกันแม่พร้อมไหม
พร้อม
มองกล้องไม่ต้องมองบอล เจอกันเจอกันไป
อ่า
มาแม่แม่เรา มาลุยกันเลยดีกว่านะแม่มองกล้องก่อนนี่
อืม ไหนอืม
กล้องอยู่นู่น กล้องอยู่นี่
เอาเลยเลยเลย
จะเป็นสตรีมเมอร์ได้ไหมเนี่ยโอเคเรากดสตาร์ทโอเคบอลจะเลือกฮีโร่ที่แบบหาเงินง่ายที่สุดโอเคนะแม่แม่
อ่าอ่า ตั้งใจมากเลยนะเนี่ย
อ่ะแม่ฟังบอลก่อนนะ
อืม
พอเลือดมันแดงๆแถบหลอดแดงๆปุ๊บ แม่คลิกขวา แม่คลิกขวานะ โอเคนะ
อืม
ถ้าเราคะแนนรวมกันเกิน สามพัน บอลจะไม่ไปเที่ยวแล้วพาแม่ไปทำบุญแต่ถ้า
อ่า ไม่ได้สิไม่ได้ไม่ได้
แต่ว่าถ้าไม่ถึงบอลไปเที่ยว
ไม่ได้
อดอดทำบุญ
ไม่ได้
อะไร อ่ะเริ่มแม่แม่คลิกขวาแม่เดี๋ยวพอหลอดมันมานะอ่ะแม่เอามือจับ
ไหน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 หลอดหลอดไหน
จับขวาแม่คลิกขวานะ
ขวาไหนขวาไหน
ขวา
เอาขวานี่เหรอ
เออเออแม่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 เดินไปข้างๆก่อน อ่ะอ่ะมันจะพอมันจะหมดแล้วเลยตัวเนี้ยแดงเอาแค่ตัวแดงนะโอ้
เออไม่รู้ เออ
แม่
เดี๋ยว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 
แม่ รอรอรอยังไม่หมดยังไม่หมดแม่ใจเย็น พอมันใกล้หมดหลอด
ในนี่เหรอใกล้ยัง
เออดีนะไอยังอ่ะได้เอาอ่ะได้โอเค ไป
ไหนไหนไหนหลอดมันอยู่ไหนย่าหลอดหลอด
เนี่ยหลอดอยู่เนี่ย
ไหนไหนไหนนี่เหรอ
เนี่ยเอาเลยกด
นี่เหรอ
อืมสุดยอด
จริงเปล่า
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวัไม่ต้อง
มนตายแล้วเหรอ
เออแม่แม่กดกดกด
งงงงงง
กด
เดี๋ยวกดยังไง
แม่เอาไปไปไปถอยมาก่อน
สองร้อยแล้วสองร้อยแล้วไม่เป็นไร
เออ เออแม่แม่ เอาแม่แม่อย่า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 รอรอมันหมดเห็นหลอดไหมเอาหวดหวด
อันนี้กดแล้ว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  เหรอ
เอออย่างนั้นไปแล้ว
อ๋อได้เท่าไหร่ได้สามร้อย
เอาเอาแม่แม่มึงดูกันเลย
สามร้อยเอง
อ่ะแม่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 ไปลากไปไหนอ่ะ มันไม่เหมาะกับมือใหม่จริงๆแม่อย่าลากไปสิ
เอาเอาไม่ได้ก็วางไว้เฉยๆไง
อ่ะแม่วางไว้เฉยโอเคให้มันอยู่ตรงกลาง
อ่าอ่าโอเค ไหนไหนตรงไหนอ่ะไหนไหน
อ่ะอ่ะแม่แม่แม่มันอยู่ตรงนี้
อ่ะขยับห้ามขยับอ่าโอเค
อ่ะอ่ะอยู่อยู่เฉยก่อนอยู่เฉย อยู่เฉยเดี๋ยวมันบอกให้
เดี๋ยวมองไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น
แม่นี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 ่เอา
ไหนไหนไหน
เอออย่างนั้นอ่ะพอหลอดแดงๆมันใกล้หมดอ่ะ
ไหนไหนหลอดไหนไหนเก่ง หรอ
เหนื่อยมากแม่ถอยมาแป๊บทำว่ายิง
เอายิงยิงแล้วมันตายเหรอ
ซ้าย เอาแม่แม่นั่นมันจะมันคลิกดิคลิกซ้ายซ้าย
ไหนอ่ะ อ่ะไหน
ซ้ายซ้าย
อย่าไปพูด
ซ้าย
มันสมาธิไม่
ไม่ถอย
ไม่หัน
โอ้โหแม่
ไม่หันเนี่ย
เจ๊งแล้ว เอาเข้ามาในนี้ได้ยังไง พังหมดแล้ว
ไม่พัง
พังหมดแล้ว
ไม่พัง
คือมันมันง่ายมากเลยนะ
ไม่ง่าย
โอ้เจ๊งไม่ได้เจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหม
เนี่ย อ่าอ่าอ่า
อ่ะเดี๋ยวตาบอลแม่มานั่ง
อันนี้เริ่มต้นใหม่เลยเหรอ
ใช่
ไหนอะ
เอาแบบโปโปอะไร ดู เมื่อกี้ไม่ได้เท่าไหร่นะ
เจ็ดพันกว่า
เจ็ดพันเลยเหรอ เอ้ย
ใช่
เอ้ย
จริง
แม่อย่าตีมือ โอ้แม่ตีมือ
ไม่เกี่ยวเลย
โอ้แม่มาสะกิดมือมันไม่ได้ของเงี้ย
ได้สิ
ไม่ได้
ได้
อยากให้บอลไปเที่ยวใช่ไหมล่ะ
ไม่
อ่ะไม่เพราะฉะนั้นลองลองอยู่นิ่ง
อืม อ่าอยู่นิ่งๆเงียบๆอืม
ๆอืม รู้เรื่อง โอเครู้
ไหน
ยังไงเราพันสองเมื่อกี้ไม่เจ็ดร้อยไหม
ไหน เจ็ดร้อยห้าสิบอืม
เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ อืมถ้าแม่ไม่ตีมือนี้โดนบอลทุกตัว
ไม่โดนหรอก โดนตรงไหนเนี่ย
นี่ไง
เนี่ย กดตรงนี้เพราะอะไร
กดตรงไหนนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกดอะไรเนี่ย
มันเป็นความเคยชินแม่
เหรอ
อืม
แล้วแต่มันมาเต็มเมื่อกี้ไม่ก็เข้ามาอย่างนี้เหมือนกัน บอกไม่เข้ามาไม่ได้ยังไง
มันมันควรจะอยู่ตรงกลางแล้วอย่าชวนคุย
ทำไมอ่ะ
โอ้แม่
ทำไมอ่ะอีกสี่สิบสี่สี่สามสี่สองแล้ว
เอาเขาไม่ชวน เดี๋ยววัน
เออ
แค่กดเอ้าแม่อย่าชวนมองที่
เอาก็จะบอกไงว่าเวลามันเหลือเท่าไหร่
โอ้ร้าน
เนี่ย
รู้แล้วก็เนี่ยกำลังจะทำให้แบบไม่อยากไปเที่ยวเลย
เออ นะไม่ควรไปเที่ยวเที่ยวไม่ได้
ทำไมถึงเที่ยวไม่ได้
นี่แหละ เที่ยวมันไม่ดีไงนะ
ใครบอกไม่ดี
แม่เนี่ยบอกว่าไม่ดี มีประโยชน์ตรงไหน
ปาร์ตี้ มันก็
อืม ไม่มีประโยชน์เลยเสียเงินเปล่าๆ
มันก็เขาเรียกว่าผ่อนคลาย
ผ่อนคลายอย่างอื่นได้อืม
มันผ่อน โอ้เกินแล้วแหละ
อืม ฮะ
เนี่ย
ไหนยางยาง
กดผิด
สามพันห้า ยัง
เมื่อกี้มันบอกเท่าไหร่นะ
สามพันห้าถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอเคโอเค
สามพันสามใช่ไหม
เออสามพันเออใช่ใช่ มองไม่เห็น
ปวดหัว ยังไง
ทำไมปวดหัวได้ไง
โอ้โหสอนแม่ไม่ไหวว่ามันไม่เหมาะกับคนแบบ
ทำไมคนแก่ใช่ไหม
เด็กรุ่นใหม่ไม่ควรเล่น ยากไป
อ่าใช่ใช่
นะ
อ่า กำลังฝึกเล่นมันต้องอย่างนี้อืม
แค่คนเดียวมันก็สามพันห้าสิบละ
ฮะ
แค่คนเดียวมันก็สามพันห้าสิบละ
ใช่เหรอ นั่นแหละอ่า เอ้ยหัดเล่นนี่เจ็ดร้อยห้าสิบนี่ถือว่าเจ๋งแล้วนะ
ไม่คือถ้าแม่ไม่กวนบอลเยอะกว่านี้
อะไร
แต่ดีละโอเคแม่บอลมีคำถามก่อนจะปิดคลิป
อืม
โอเคไหม
ว่า
คือตอนนี้เราไม่ได้ live stream เห็นไหมตอนนี้มันศูนย์ปกติมันจะมีคนดูประมาณเกือบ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  ประมาณอยู่ที่แปดร้อยเก้าร้อย
อืมอืมตายแล้ว
เดี๋ยวเข้าหลัง
มีคนดูด้วยเหรอ
เออเดี๋ยวเข้าหลังพาแม่มาดีไหม
อ่า
เออเราไปคำว่า learn บอลมีคำถามอันนี้เป็นคำถามที่แบบว่า
ว่า
คนทั้งโลกอยากรู้
ว่า
เออเดี๋ยวผมจะถามแม่แค่คำถามง่ายๆว่า มันอยู่ไหนวะผมหาไม่เจอ
อืม
เฮ้ย อ่ะ แม่
อืม
คือมันมีสินค้าอยู่สินค้าหนึ่ง เป็นสินค้าที่แบบว่า เออ ใช้แล้วเนี่ย จะไม่ตาย แม่เข้าใจไหมที่มันจะสื่อ
ไม่ตาย
คือคือถ้ามีอยู่ในตัวจะไม่ตาย
เป็นไปได้ยังไงไม่มีนะ
แม่บอลถามบอลกำลังจะถามคำถามว่าแม่เป็นแม่จะซื้อหรือไม่ซื้อถ้าสมมติเรามีชิ้นนี้แล้วตะแล้วเราไม่ตาย
มันไม่มีไงในความเป็นจริงมันไม่มี
บอลถามแม่ว่าแม่จะซื้อหรือไม่ซื้อ
ไม่ซื้อ
โคตรซีเลย เนี่ย
อะ
มีแล้วไม่ตายแม่ไม่ซื้อเหรอ
ไม่ซื้อเออ
เออพอละปิดคลิปเลย ไม่น่าถาม เป็นกันทั้งทวีป
เออ
เจอกันต่อไปในคลิปหน้าถ้าชอบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมมากเลยนะครับเดี๋ยวพาแม่ไปเล่นเกมอื่นดีกว่าเกมนี้มันยากไปอาจจะแบบว่า
อืม
เออ Resident Evil อย่างเงี้ยง่ายๆเกมแบบสำหรับเด็กเล่นอะไรเงี้ย
เออ เออเอออย่างนั้นนะเออเออเออ
นะนะเออรู้เรื่องเจอกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับแม่สวัสดีก่อน
เออ สวัสดีค่ะ
แม่ไม่มีใครรับไหว้แม่แล้วแม่อายุขนาดนี้